ทุกคนรู้จัก MU-ELT ไหมคะ ถ้าไม่รู้วันนี้แตมจะมาบอกว่าความสำคัญของ MU-ELT คืออะไร แล้วทำไมเราถึงต้องสอบ MU-ELT ค่ะ MU-ELT นะคะก็คือเป็นข้อสอบที่ใช้วัดทักษะความสามารถทางการสื่อสารภาษาอังกฤษของเด็กมหิดลค่ะ เป็นข้อสอบที่มีมาตรฐาน ซี อี เอฟ อาร์ นะคะ หรือเรียกอีกชื่อว่ากรอบมาตรฐานการประเมินทักษะความสามารถทางภาษาอังกฤษนะคะ ที่ออกแบบโดยประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรป เนื้อหาของ MU-ELT นะคะ ถูกออกแบบมาเพื่อวัดทักษะทั้งการฟังและก็การอ่านในชีวิตประจำวันค่ะ คะแนนสอบของ MU-ELT นะคะ เราสามารถมาใช้เพื่อยื่นในการสำเร็จการศึกษาของนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลทุกคนด้วยค่ะ ข้อสอบ MU-ELT นะคะ จะทดสอบ สอง ส่วนหลักๆ ก็คือ listening and reading ค่ะ โดยมีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อ ระยะเวลาในการทำก็คือ สอง ชั่วโมงค่ะ คำถามต่อมาก็คือ สอง ชั่วโมงจะทำทันหรอคะพี่ ทันค่ะ แล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่หลายคนกลัวแน่นอน เพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษที่เราใช้ในชีวิตประจำวันค่ะแต่สำหรับใครนะคะที่คิดว่าตัวเองไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ ทางมหาวิทยาลัยก็ได้มีการเปิดติว MU-ELT นะคะ หรือทางเว็บไซต์ของคณะศิลปศาสตร์ ก็จะมี Official Guide ให้เราได้ไปศึกษาแนวข้อสอบก่อนสอบด้วยค่ะ ในวันที่มาสอบนะคะ สมุดดินสอปากกาไม่ต้องเอามาเลยค่ะ เพราะว่าในห้องสอบมีให้ครบถ้วน สิ่งที่เราควรเอามาก็คือบัตรนักศึกษากับบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ก่อนเข้าห้องสอบนะคะ ก็อย่าลืมเช็คสนามสอบให้เรียบร้อยค่ะ โดยสนามสอบจะมี สาม ที่ด้วยกันนะคะ หนึ่ง ก็คือคณะศิลปศาสตร์ค่ะ สอง ก็คืออาคารสำนักงานอธิการบดีหรือตึก โอ พี นะคะ สาม ก็คือคณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยด้วยค่ะ แตมขอแนะนำนะคะ ให้ทุกคนพกเสื้อกันหนาวมาด้วยค่ะ เพราะว่าในห้องสอบแอร์เย็นมาก หลังจากสอบนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ ทางคณะศิลปศาสตร์เนี่ยก็จะประกาศผลประมาณ สิบ วันให้หลังหลังจากการสอบนะคะ โดยเกณฑ์คะแนนขั้นต่ำก็คือจะต้องได้ แปดสิบสี่ คะแนนเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนค่ะ โดยคะแนนพวกนี้นะคะก็จะถูกบันทึกในใบ ทรานสคริปต์ ของเรา เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าเราผ่านเกณฑ์ตามที่มหาวิทยาลัยได้กำหนดแล้วค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่มีคะแนนอื่นนอกจาก MU-ELT นะคะ เช่น โทอิค หรือ ไอเอล นะคะ ก็สามารถยื่นได้ที่กองบริหารการศึกษาได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าทั้งสะดวกและก็แถมยังถูกอีกด้วยค่ะ เพราะว่าค่าสอบเพียงแค่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ถูกกว่าการสอบ โทอิค อีกด้วยค่ะสำหรับ MU-ELT นะคะ จะจัดสอบปีละ สี่ รอบค่ะ โดยตามแนะนำนะคะว่าให้ทุกคนเนี่ยอย่าสอบเกินปี สอง ค่ะ เพราะว่าปีสูงๆเราจะได้ไม่ต้องกังวลหรือเกิดการลืมสอบเกิดขึ้นค่ะสำหรับใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook ของศูนย์ทดสอบภาษาและพัฒนาทักษะทางวิชาการค่ะ หรือช่องทางติดต่ออื่นๆของคณะศิลปศาสตร์ได้เลยค่ะ